กรีดแคปชั่นบอยปกรณ์รูปคู่เฟย์ขึ้นสถานะแฟนแล้วคลั่งรักยืนหนึ่งอยู่แล้วสำหรับพระเอกหนุ่มบอยปกรณ์กับสาวยิ้มหวานเฟย์พรปวี หลังจากประกาศว่ากำลังศึกษาดูใจกันอยู่ ก็ค่อยๆปล่อยโมเมนต์คู่ให้ชาวเน็ตได้ฟินตามไปกับความหวานของคู่นี้ด้วย ที่นับวันยิ่งหวานเวอร์แถมล่าสุดหนุ่มบอยปกรณ์ยังออกมาโพสต์ภาพดึงแก้มสาวเฟย์ภาพไม่หวานเท่าไหร่ แต่อัปเดตสถานะตอนนี้บอยเฟย์ใช้คำว่าแฟนกันอย่างเต็มปากแล้ว เรียกว่าไม่ต้องรอให้นักข่าวจ่อไมค์ถาม บอยปกรณ์เขาก็ชัดเจน กับแคปชั่นประกาศเป็นที่เรียบร้อยว่ามิถุนาแล้วมีแฟนแล้วอ่ะแฮชแท็กไม่คล้องจองแต่คล้องใจอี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 แอดเฟเฟเฟแล้วก็มีสาวเฟย์เข้ามาคอมเมนต์ว่าฮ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 ่าและยังมีอีกหลายคนเข้ามาคอมเมนต์แซวกันใหญ่เลยเช่น จ้า โอ้ยค่ะฮึมฮึมดังๆเลยอ่ะโอ้ยอื้อหือ ได้เลย โอ้ย number one ขอขอบคุณภาพบอยปกรณ์เฟย์พรปวี ภาพแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ